สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขคนสุขคนเนาะ ขึ้นผักเที่ยงจ้าเกี่ยวข้าว ตำแตงกินพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลาในน้องเขานี่แหละ
เป็นตาตายที่ตัวว่าวนี่
เต็งหมวย โอ้ยบริถ่ายพี่น้องเบิงซัมเมอร์เช้านี่ลืมคากล้อง
ไพ่ไหมไม่ดี
ลืมคากล้องก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเอาผ้า ผ้าเกี่ยวข้าวมาแรกนี้ถ่ายเบิงเนาะ กินข้าวแล้วยังลงไปลุยน้ำกันนะพี่น้อง ปลากระตึกมาแล้วได้หาเด้อ คนมันหิวข้าวเนาะพี่น้องตามันก็ใหญ่กว่าท้อง กินไปน้ำ เบาคอยังจะตึกอีกบาทหนึ่ง พังเบิ้งสิได้บ่ มามามากินนั่นข้าวนำกันเด้อปิ้งปลานิ่นน้อยกับตำแตง แกงหอยเคียขี้เล็กตะวันนี่พอแหละ น้อง น้องเคยเพิ่นกำลังงมอยู่นะสิได้อยู่บ่เพิ่นพังห้ามลงไปนะห้ามบนนั้นยังเพิ่นก้อนโคโล
ตึกมาบ่ถือกันบ่อนนั่นนะบ่จ๊ะ
คนน้อยอยู่ทางลุ่ม
ข่อยห้าวนึกว่ามันก็ออก
มันถือกอยู่หม่องจะปงนะคอน มันก้อนสุดก้อนนะบ่จังนะ ยังบ่เปื่อย ปลาไปใส่เบิดชู เอาเลย <laughs> ชอบหมดเลยพี่น้องที่ได้จักตัว ตึกลงไปบางอย่างเนี่ยบ่ได้จักตัวชุดแรกก็ได้หาหกตัวแล้ว ตัวน้อยปล่อยไปนำ เฮาบ่ได้คอยเกลือมันคือตะกี้เนาะ มันมันแห่ ได้ยังคอน พาดได้ถุงแผบ <laughs> ได้อยู่บ่ปลานะ ได้ตัวหนึ่งปลาแม่ลามาปิ้งนี่
อือหือ
เอาขู่ไปใส่เอาหน่อยไหมนี่ดิ
เป็นหนึ่งว่าเป็นตะนาย
ได้ประมาณสองนี่แหละ โอเคพี่น้องโอเค ตามแตงกินกับปลาน้อยแล้วบัดนี้มาพี่น้องมากินเอากัน
นี่ตัวพวกใหญ่หนึ่งห้อยนะ
เอาเกมไม่หอย
ได้เข้าไปเก็บนะ
อืม
ตื่นตื่น
สบายดีพี่น้องแล้ว สบายได้ไหม
มาเนี่ยก็
เหยียบผ้าขาวใช่ลูก
เก็บกินแล้วตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
มันยางมักนาว
สบายดีพี่น้อง
อือไปใส่เสื้อแม่ลูก
เอาแพ้มีเยอะ
แน่บริเวณดอก
แล้วนะ
มาได้ไหมล่ะเอ้ย
แม่
มันแน่บ่อยาก
เอาแพ้มีเยอะ
ฮะ
แพ้มีเยอะ
จังหวะ มันมีลูก
แพ้นะ หืม
มันมี
มันก็ได้หนูว่ะ
แย่ออกรถนะกาแฟเป็นนี่ทำให้น้อยนะ เอาไว้ติดเข่าได้ไหม
ฉันจะนอนไปหน้าไปหน้าไปหน้า
กินก่อนหมูเลยนะ
โอ้โห
มาเอาข่าวมา
ขอล้างหน้าก่อน
สบายพี่น้องไปทางการสบายดีพี่น้องลืม
อืมอืม
ยังไม่ได้พ่อกันเป็นทางการเนาะสบายดีทั้งหลัง ทุกละเท่า เป็นโล่งแล้วได้มือหนึ่งเลย น้องอีกมือหนึ่ง
ฉันไม่มีแรงจะเดินอีกแล้ว เออ
โอ้บักเดิม
โอ้ ห่อนด่า นั่งเป็นโดเดชอ มาเด้อเขากินก่อนเด้อยุกข้าวแล้วนะ
กินฉี่โมหานว้าวว่ะอุ้ยแต่
เออ
เอออย่าเห็ดสาวเบิ้งเออ
ถูก กดไลน์ มีร้านที่โคตรโหดแล้ว
หยิกหำ
เอาหัวดิ
หยิกหำโชว์พี่น้อง
ไอ้จะกินอีกเปล่า
อืม
ก็
ไอ้กินกับหยัง
กา
กับพี่นี่
เข้าไป
เอ้ย
เบิ่งแม่ไปเอาให้
พี่น้องก็เบิ้งในเท้าอันนี้นะเรามีแต่น้ำลาย
จาม
อืมไฟใหม่
สบายดีเลยบ่ยายลา
อืมรู้เปล่า
สบายรถ สบายใช่ไหม สบาย
ไปได้ค่ะเจ้าลูก
เอาไม่ให้สุก
ยายดากดำสบายใช่ไหม
ยังโตทางนอกเนาะ
ข้างนอกก็ไปข้างสิ อย่าว้าวไปกระซิบลูกยังไปดูแม่จะป้อนเขา
อืม
มาเป็นกินข้าวกับ
ไก่นวด
กันว่าไปซื้อระบาดนะ เอาเอา
กับอีแกนวดบ้า
พี่น้อง เอา ไม่ใช่ฉันกิน
อร่อย
หมดตาย
เนี่ย
ฮะ
แม่
เอาขี้ไก่นวดแบบว่า มันก็ออกมาจาก
เจมกินนั่น
อ่ะไอ้คอน
ไก่
ขัวไข่
มามากินบ่
มันถูกหมากนั่นแหละ
มากินเองก็ได้ ขา
ความหยกๆแยกๆเป็นไง เอา
คาราบาวออกฤทธิ์ บัดเด็ดอะไรบอกว่า
ตึกตา ว้าย
สดอะไรมาหา
กำลังปั่นเขาเปื่อยเนาะ
คอยประเชิญได้
อืม นี่คือตังน้อยเลย
ยังยังอยาก
ปลามันเนาะ
ทำไมฉันไม่แฮปปี้เยอะก็เลย นี่น้องเนี่ยก็มีกุ้งเลย ก็ตัวใหญ่วะ
เอาจะวิ่ง
ตัวหมก
เอาเฮืองแข้งเอา
อือ
ก่อนเนาะ
แค่ ตอนนี้แค่งานเห็ดจังว่าง อืม
มามาพี่น้องคนหิวข้าว
ไปปั่นกินนะ
เอาจากโมงอ่ะ
โอ้ย
มาเครือคืนในเรื่องเอออยู่คนละมาเนี่ย
หนึ่งโมง
บ่ายสอง เหลืออีกสามนาที
ว่าโพด อือหือ
บ่ายสองเนี่ย
อันนี้ไก่
เพื่ออะไร
ถ้าจะจะได้ลงเลยอีกสามนาทีเจ๊
แล้วก็เล่นเลย
อืม
คือคืนชุกอ๋องามแล้วหอย
ไม่ใช่บอกว่ามันอะไร ไม่บอกว่ามันบนหมา ไปชุกนะ
ต้องแช่น้ำเกลือ อืม
ทำกัน
อืมแล้วไปแช่แล้วเอามา
อะไร ไปว่าว่ามันบ่
แช่น้ำเกลือพอได้เลย
แม่น่าจะนั่งกินจ้า
เรากินป่นกบกับอ่ำ ก็คือนะแซ่บนะ
ไปคุด
ก็หนังเค็มน่ะ ชุกแล้วเขามาแช่น้ำเกลือมันยังพอ เพราะมันแช่มันไปกินได้นะ
ไม่หลังอย่างหรอก หรอกทางงานเลยนะ
ไข่มันจะอันน้อยหนึ่งมันคือพอดีนะเฮ้ย กินได้ไหมลูกเขา
อ่ะล้างมือ
อ๋อ
บอกซองมันว่า
เออ เป็นยังวะ
ปวดขาเลย
อยากขยับนี่คือการปล้น
การต้นเอาเงิน
บต่อดอก
เครื่องในเอามาให้หมด
โอ้
เป็นปอบแล้วแหละ
อันก็ลูกสดจริงให้มันปั้นหา
ฉีกมาแล้วไง
เอา
เอาเลย
เรื่องจำ ก็จำบัตรไทยบัตรบุอิม
บัดบ่อิ่ม
ประเด็กว่าจำพี่น้องคำบุอิมก็จำกันนัวกัน
อืมหอยเกลื่อนนะ
อ้าวคือ ได้จะเสร็จจะเต็มมาลูกปลาก็ได้บหลายพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บปลาสั่ง มีปลาไก่
ทำไม่อย่าพอดีแค่วะ
ดวงก่อน
อือหือไฟลุกลุก
ยังวะ ขึ้นยังทุกความ
ไฟไหม้ป่า
ทุกแล้วปลาเจ้าน่ะ
นี่นี่
นั่นเองถ้าพอทันในพล
ฮัลโหล ข่าวนี้ให้พ่นขึ้นมา
บ่เอาดำแบบนี้นะ
ให้ยังมือแม่คือหางถือปลาใหม่
แอะ
เอาขึ้นลง ลงเห็ดเวียกอีกแล้วนี่ ลงแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่เกสวนมันกับพี่น้องเอ้ยผู้ว่าอยากเบิ่งสวนมันก็เบิ่งเด้อบัดนี้ เห็นอยู่บ่ มันก็งามอยู่มันก็ได้จ้ะ มองงามมองขี้ไล่แหละพี่น้อง ดินโคกมันบ่คือดินทางไทยได้ดินบ้านเฮานะดินฝั่งลาว อันนี้เข้า เขามันสุกบัดทงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มันจ้า บ่แม่นมันยายหนิงละเด้อมันเป็นมันพอไอ้เจมเลย มันเนี่ยให้พอไอ้เจมเนาะ แถวนี้บ่อย่างงามบ่ได้พูดทางในบ่งาม โอ้แดดบ่เลยโอ้ย ละ ขึ้นไปเอาน้ำมันให้เอ้ยนะกูเอ้ยลืมน้ำมัน
โอ้ย
อยู่ในอันนั้นนะ โกะมันนี่เพเอามาออกมาแอกชุดไทยกับหมัดไว้เลย
เขามันกำลังเห็น
โอ้ยแดดแดดพี่น้องเอ้ยตอนขึ้นคือว่าห่ม โอ้ยยันนิ่งสิหมัดมันอีกก่อนจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยจะไปตัดเข่าให้พี่น้องเบิ่ง ยายหนิงเลยเป็นผู้ตัดก็ น้องเคยเพิ่นก็ตัดยังบ่ถนัดดอกเดี๋ยวมาแรงใส่เพิ่นตัดนำ โอเคเนาะพี่น้อง สิตัดได้บัดนี้ ทางนั้นน้องเคยเพิ่นเกี่ยว ทางนี้ยายหนิงสิตัด ยายหนิงกำลังตรังกล้องอยู่ โอ้ค่าเข่า ลำบากเด้ยูทูบเบอร์ ชาวไร่ชาวนานี่คือลำบากแค่นี้ เห็นอยู่บ่เนาะ นี่แหละที่ตัดบางนี่แหละ ตัดเครื่องก็เด้อ อันนี้เครื่องเฮา ว้ายตกกันนะ ไปอยู่ห้องไปลูก
ตกผม เอามาไว้ห้าเด้อแม่ อันหนึ่งแล้วก็นี่นะโอ้
ไปแม่ที่ตัดเนี่ยลูก
หอมน่ะ
สองเด้อเห็นอยู่บ่ จุกพี่ช่างเลย เฮ้ยมืด แดดไปเบิดเลย เดี๋ยวตอนค่ำจะให้น้องเคยตัดเนาะพี่น้อง เราเกี่ยวทั้งนั้น น้องสาวอยู่ทั้งนั้น เล็บมองยันนิงตัดหันแล้วของเนี้ยมีแต่น้ำพี่หมอก โอ้ขาวนะชุกบดทงเลย น้องเกมเล่นอยู่คนเดียวทั้งนั้น น้องเกมเล่นผู้เดียวอยู่ห่มม่วงพอ ปิดเลยโอ้ยเมื่อยได้พี่น้องฮะก็ขึ้นมาตะเกียวเขานี่นะ น้องสลามาถือกล้องขึ้นมาน้ำไก่จนเขา ง่วงกันจนเขาคอก ไก่ก็เอาเขาโลกเขาคอนละพวก ไก่ก็จนเขาคอกไปเลย ยันนิ่งว่าสิถ่ายบรรยากาศตอนอันตัดเขาแล้วเนี่ย ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นตะเวนละ ไก่ก็จนขึ้นคอน เตรียมตัวนอนพอแห้งหันเด้ เห็นนี่บ่พี่น้อง <laughs> มันมืดดาวชนิงฮักก็ขึ้นมาแต่ตัดเข่า กับลูกชายน้อย ก็ฝากไว้บรร <laughs> ก็ฝากบรรยากาศด้วยเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเฮ้อ เออเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อยเด้อ โอ้ยเมื่อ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 ย มื้ออื่นก็จะบ่ได้มาเกี่ยวดอกเขายังบ่อยากสุกคักเนาะ ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์พอแหละสิมาเกี่ยวอีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ งัวก็จนเอาเข่าคอคำเลย <laughs> บ๊ายบาย